ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ อีก ที่หนึ่งนะครับที่ ชมรมรวมช่างด้วยใจเราได้ แวะสัญจรมาเยี่ยม สมาชิกเพื่อนช่างนะครับวันนี้เรามาถึงที่ เสรีไทย 12 14 อยู่ระหว่างกลางนะครับ จะเป็นอู่อะไรนั่นเรา มาดูครับก็คือกอล์ฟออโต้ เซอร์วิสนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ รับหน้าที่ตามหาเจ้าของอู่ก่อนนะครับไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน นะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็งานเยอะครับมาอู่กอล์ฟเซอร์วิสก็ งานเยอะนะครับ ไหนเจ้าของอู่อยู่ไหนครับขอเจอตัวหน่อย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่นี่เองรูปหล่อ สูสีกันเลยความหล่อ <laughs> ครับก็เจอตัวจริงแล้วนะครับปวดแบ้มมาโห
<laughs>
หล่อเท่หุ่น smart เลยนะครับ สูสี
โอเค
พุงยังแพ้ผมอยู่มั้ง <laughs> อ้าวแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อ วุฒิวัฒน์มั่นขัน
ครับ
หรือชื่อเล่นชื่อก๊อฟอู่ก๊อฟออโต้สวิต
อยู่ตรงไหนตัวเนี้ย
อยู่เสรีไทยระหว่าง 12 14
ที่อู่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อ งานเครื่อง ช่วงล่างเบรกคลัตช์ทุกอย่างครับน้ำมันเครื่องครบ
คร บวงจร
วงจร
ครับก็ตอน
<laughs>
<laughs> ตลาดนัด
ครับผม
เป็นตลาดนัดรถยนต์อีกแล้ว
ใช่ครับ
ครับงานเยอะดี
ก็คือทำเรื่อยๆลูกค้าก็เอามาจอดฝากทำเรื่อยๆ
ไม่มีวันหยุด
ครับไม่มีวันหยุดทำทุกวัน
อ๋อ ลูกน้องไม่บ่นเลยไม่หยุดเนี่ย
อ๋อ <laughs> ผัดกันหยุดได้ครับผม
อ๋อผัดกันหยุด
ครับ
ขนาดผัดกันหยุดทำไม่มีวันหยุดการยังเยอะเลย
ครับ
นะครับ ก็โอเคแล้วเราไปดูพูดคุยเรื่องประวัติดูนะครับว่า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ช่วงบ่ายนี้ผมอยู่ ที่ อู่อาจารย์ก๊อฟนะครับ เขาเรียกว่าเสรีไทย ซอย 12 ระหว่าง 12 กับ 14 นะครับ
ครับผม
ตรงกลาง ซึ่งเป็นสมาชิก ลำดับต้นๆของชมรมรวมช่างด้วยใจที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม แก้เกียร์กระตุก แล้วในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็น ศูนย์ซ่อมมาตรฐาน ACDelco อีกหนึ่งแห่งที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่ให้อาจารย์ประภาสสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของการ เป็นช่างของอาจารย์ก๊อฟ ก็เคยตอนที่เป็นนักเรียนแล้วก็ เกเรหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนดีมาตลอดนะครับ ประวัติไม่เบานะครับ เดี๋ยวต้องให้ คณะกรรมการ อาจารย์ประภาสจะเป็นคนสัมภาษณ์อาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อตัวเองนะครับว่าชื่ออะไร
อ๋อ
แล้วก็ ประวัติความเป็นมาของเราว่าเรามาเปิดอู่อย่างนี้ได้ยังไงครับ
อืม ผมชื่อ นายวุฒิวัฒน์มั่นขัน ชื่อเล่นชื่อก๊อฟเลยเปิดอู่ ร้านกอล์ฟออโต้สวิต ประวัติ ก็ ศึกษาหลายสถาบัน
อืม
นะครับก็ไม่จบ ก็เลยพอดีสนใจทางด้านการซ่อมรถ
อืม ครับ
ก็เลย แม่ก็เลยไปฝากกับลุง ไปอยู่กับแก20
อืม
ปี แล้วก็มาเปิด
อืม
ที่นี่อีก10 ปี
อ๋อลุงอยู่ที่ไหน
ลุงอยู่ที่ไอ้เฉลิมพระเกียรติ44 ร้านพรการช่าง
อ๋อ อืมอืมอืม
ครับผม
ก็เลยมาเปิดนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตรงนี้ได้10 ปีแล้วครับ
อืม
ทำทุกอย่าง
พื้นเพเราเป็นคนจังหวัดไหน
ผมเป็นคนชัยนาทครับผม
อืมคนชัยนาท
ครับ
ครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยมันตอนนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับผม
อ๋อ ก็งานก็เยอะเนาะ
ครับงานมาเรื่อยๆก็ลูกค้าก็เอามาจอดส่วนมากก็ไม่ค่อยได้รีบก็ทำไปเรื่อย
ไอตัวหลักๆตัวโชว์โรงของเราเนี่ยคือทำอะไรบ้างที่ถนัดสุดอะ
ๆอ๋อ ก็มีเครื่องยนต์
เครื่องยนต์เป็นหลัก
ครับเครื่องยนต์ช่วงล่าง
อืมอืม
กับน้ำมันเครื่อง
ครับ
ครับ
อืม อ่าอ๋อ
ครับแล้วก็ มี โครงการรถคอนดำของอาจารย์ใหญ่
อืม
ที่เอาเข้ามาเสริม
เสริมมา
ครับผม
ครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มรู้แล้วว่าเราทำพวกนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็มีเข้ามาเรื่อย
อืม ครับ เมื่อกี้บอกว่าจบหลายสถาบัน
ๆครับผม
ไม่ผมไม่เข้าใจคำถามคือว่าจบยังไงทำไมหลายสถาบันจัง
<laughs> อ๋อ ที่แรกก็ จบม.3มาก็มาเรียนต่อพาณิชย์ก่อน
อืม
พาณิชย์อาแบกรัตนะไอ้ลาดพร้าว103นะ
อ่าครับ
ครับผมก็มันก็ไม่ใช่ที่เราชอบ ก็เลยเปลี่ยน มาเป็นช่างก็เลยย้ายไปเรียนอยู่เทคโน ภาคเหนือ นครสวรรค์
ครับ
ก็เกเร ก็ได้อย่างละครึ่งเทอม
<laughs> อ๋อ
แล้วก็มาเรียนต่ออีก ที่ อยู่นนขามอยู่วิทยาลัยการอาชีพ
อืมอืม
ก็เลยไม่จบอีก
อืม
ก็เลยออกไม่เรียนละก็เลยแม่ก็เลยส่งมาอยู่กับ
อืม
ลุง ที่กรุงเทพ
อืมอืม
ก็เลยทำงานกับแกเรื่อยมาก็คือเราชอบทางด้านช่างยนต์อยู่แล้ว
อืม
ครับ
แสดงว่าที่เรียนไม่จบเพราะว่าแย่งอาจารย์เป็นผอป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ครับผม บางทีเราติดเพื่อนบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมเกเร
อ๋อตามภาษาวัยรุ่น
ครับผมวัยรุ่น
ช่างยนต์เป็นอย่างนี้ทุกคนผมก็ประมาณนั้นแหละ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เลยอยู่กับแกมาแล้วก็
อืม
อยู่แกมา10 กว่าปีนะแล้วก็มาอยู่นี่อีก10
ครับ
กว่าปี บวกลบอะ
อืมอืม
30 บวกลบอะครับผมที่อายุการงานที่ทำ
งานมันจะ
ครับผม
ถือว่าก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ดูพอดูหน้างานแล้วก็งานก็เยอะแสดงว่าไม่ธรรมดาฝีมือนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มชมรมดูช่างด้วยใจก็ หลายปีแล้วเนาะ
ครับหลายปีแล้วก็มีอะไรก็โทรปรึกษาอาจารย์ใหญ่อยู่ตลอดครับผม
ครับ ครับครับ ได้ข่าวว่าตอนงานสัมมนาที่พัทยาได้ข่าวว่าไปแล้วไปทำอะไรไปทำช็อตเด็ดที่พัทยาไปทำอะไรมา
อ๋อ พอดีคืนนั้นหลังจากไอ้อบรมสัมมนาเสร็จ ก็ มีอาจารย์อีกท่านหนึ่ง เลยชวนกันไปจะไป เที่ยวทะเลกัน
อ่า
ก็เลยนั่งวินมอไซค์
อืม
แต่ดันวินมอไซค์ก็พา ไปเจอกลุ่มฝรั่งกลุ่มหนึ่ง
อืม
ก็เลยเอ้าอันนี้มันไม่ใช่นี่นะมาผิดที่แล้ว <laughs> สงสัยพวกนั้นก็นึกว่าผมเป็นชาวต่างชาติพวกจีนพวกญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า <laughs>
ก็เลยมองดูแบบ ผิด แบบว่าไงอะว่าเอ๊ะทำไมมากันได้อะไรแบบเนี้ย
อ่า
ส่วนมากก็คนไทยเขาจะไม่ค่อยให้เข้าครับผม
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมเพราะคุณเราให้มันแขกมั้ง
ใช่ครับผม อ๋อ
อ่า
ก็ไม่เยอะครับประมาณ6 ขวด คราวเนี้ยก็เลยเจ้าของร้านก็บอกเอ๊ะ
เออ
กลัวจะไม่มีเงินจ่ายให้เขา
อืมอืม
ก็เลยบอกให้สั่งมาทีละขวด
เออ
ครับผม
อ่า
ครับใช่
อืม
โอ้น่าจะเยอะอยู่จานประมาณเกือบลังอ่ะสองคน
โอ้โห
เกือบ โอ้น่าจะประมาณ120อะครับผม
<laughs> เจ้าของร้านไม่งงเลยนะ <laughs> เอ๊ะทำไมอาบังกินเยอะจังเลย
เออ พอดีไปดูสาวๆด้วยอะไรด้วยนะอย่างว่า
อ๋อ ไม่น่าล่ะไปดูสาวเพลินนี่เอง
<laughs> ครับผมครับผม
เบียร์ก็เลยลื่นคอ
ใช่ใช่ครับผม
กระทงหลงทางใช่ไหมนะ
อ่าครับผมประมาณนั้นครับผม
<laughs> อ่า ครับ อยากสอบถามหน่อยแนวทางในการทำงานและลดลูกค้าเวลาเข้ามาหาเราเนี่ย เรามี แนวทางยังไง รับในงานรับงานรับวิเคราะห์งานยังไงครับ
ก็อันดับแรกถ้ารถเยอะๆนี่ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ เข้ามาก็ จะให้ฝากดูรถก่อนแล้วก็ให้ไลน์มาบอกว่าอาการแต่ละคันน่ะเป็นแบบไหนแบบไหนแล้วก็ผมก็จะวิเคราะห์งานก่อน
อืม อืม อืม
เพราะว่าของผมจะมีอะไหล่ทดลองให้ลูกค้าว่าตัวไหนเสียไม่เสีย
อืม
ผมก็คือทำการถอดใส่ลองให้ลูกค้าเห็นอัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูว่า
อืม
ตัวนี้เสียนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์ก่อนที่จะทำให้ลูกค้าดูประมาณนี้ครับผม
อ๋อครับ
ครับ
มี ต้นแบบที่จะให้ช่างรุ่นหลังๆรุ่นน้องเราได้ศึกษาไหมว่าเราเวลารับงานเราจะทำยังไง ให้มีวิธีไหม
อ๋อ ก็อันดับแรกเราต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเนี่ย เขาเป็นแบบไหนอะไรเขาต้องการอะไรต้องการที่จะซ่อมอะไรจุดไหนก็คือตรงนี้ต้องตอบโจทย์ให้ถูก
ครับ
ไม่ใช่ว่า ยังไม่ได้คุยอะไรกันก็
ฟันแล้ว
จัดการ <laughs> ขึ้นขึ้นนงขึ้นน้อย
ฟันแล้ว
อะไรประมาณนี้ก็คือเปลี่ยนเลยไม่ใช่ต้องคือวิเคราะห์งานก่อน
<laughs> นี่ คือเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจเรา
ใช่ก็คือจะเป็นคนตรงๆบอกเลยว่าอันนี้เสียนะพี่นะ
ใช่ไหม ครับ อ่า
ก็เดี๋ยวค่อยอันไหนใช้ได้ก็คือใช้ไปก่อน
ครับ
อันไหนสมควรเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ครับ
ผมก็จะประมาณนี้
คือเราซ่อมรถตรงจุดแก้ตรงจุด
ใช่ครับผมใช่
งบไม่บานปลาย
ใช่ครับผม
อ๋อนี่คือ
ประมาณนี้
ความสำเร็จของทุกอู่นะครับคือเวลารถเข้ามา หาเราเราต้องวิเคราะห์ให้ตรงจุดแก้ปัญหารถให้ตรงจุดแล้วก็ ปิดจ็อบได้นี่คือลูกค้าก็จะติดเราติดใจงานของเรานะครับเพราะว่า สังเกตช่างทุกคนอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมีหมดแล้วใช้เครื่องมือสแกนเนอร์เครื่องอะไรวิเคราะห์
ใช่ใช่
ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็งานก็ตรงจุดวิเคราะห์งานตรงจุดไวงานก็จบไวด้วยนะครับก็
ครับ
ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก๊อฟครับมีอะไรที่จะแนะนำเทคนิคและแนวทางให้ช่างรุ่นหลัง ให้ทำงานและประสบความสำเร็จแบบโอ้อาจารย์บ้างครับ
โอ้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็มีแค่ความจริงใจกับลูกค้า
ครับ
ว่าอะไรเสียเราก็ว่าไปตามเสียอะไรไม่เสียเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนให้เขา
ครับ
ก็คือเป็นการตรงไปตรงมากับเราแล้วลูกค้ามีอะไรก็คุยกัน
ครับ
ครับผมก็คือหนึ่งอันดับแรกๆเลยก็คือความซื่อสัตย์ของเรา
ครับ
ถ้ามีต่อให้ลูกค้าเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ จะกลับมาหาเราเอง ครับผม
คือ
ก็เป็นลูกค้าประจำกันอะไรกัน
เน้นความจริงใจและความซื่อสัตย์
ใช่ใช่ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอฝากนะครับอู่ก๊อฟออโต้เซอร์วิสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นศูนย์ซ่อมมาตรฐาน ACDelco แห่งใหม่ที่เสรีไทย
ครับผม
นะครับก็ FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยู่แถวนี้ก็แวะมาใช้บริการได้นะครับด้วยอู่มาตรฐาน ACDelco ที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็เราก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ